สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้น้อง หลังจากลงจากเวทีน้องอิงก็ไปเตยล่านะคะ ไปเตรียมตัวเดินทาง ไปขึ้นเครื่องบินนะคะสนามบินที่ขอนแก่นนะคะ ไปโดมสกอนไปเก็บเอาของเนาะครับ เตรียมเสื้อผ้าไปกับน้องหมอนอิงนะคะบอสโจพร้อม ไปยังค่ะไปร่วมพิธีบวงสรวง
We ask for your full attention to the cabin
คือนั่งนิ่ง คือนั่ง นิ่ง
in front of you.
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
This is your seatbelt.
เพิ่นฟังเพิ่นฟัง
การรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วย
รัดแล้วเนาะเข็มขัดรัดแล้ว ใส่แล้วเนาะเข็มขัด
To fasten, insert
ใจแล้วก็กลืนน้ำลาย กลืนอะไร
รายการหมอลำไอดอลนะคะที่Workpoint Studio นะคะ เพิ่นจัดรายการเพื่อการค้นหาหมอลำไอดอลทั่วประเทศนะคะ ซึ่งก็มีนัก หมอลำนะคะ นักร้องหมอลำก็ไปร่วมพิธีหลายหลายคนน้องอิงก็เข้าไปร่วมพิธีกับบอสโจเพิ่นพร้อมนะคะ ไปก็มีน้องหมอนอิงไปนำในขณะที่เดินทางไปทุกท่านทางไปน้องขึ้นเครื่องบินเนาะปกติน้องก็เคยขึ้นเครื่องหนึ่งตอนอายุ 11 ปีอยู่ป.5 เคยขึ้นเครื่องหนึ่งน้องเป็นคนย้านเครื่องบินได้น้องว่าน้องย้านเครื่องบินคันว่า เขาเจ้าสิพาไปทั่วกรุงเทพทั่ว ต่างประเทศน้องว่าโอ๊ยย้านเครื่องบินนะคะ ที่นี่วันนี้มื้อนี้ได้ขึ้นนะขึ้นเครื่องบินไป บอสโจก็ถามเป็นไดอีหล่าว่าย้านย้านเพิ่นว่าตื่นเต้นในการขึ้นเครื่องบินหมอนอิงก็บ่เคยขึ้นเครื่องบินจักเทื่อหมอนอิงก็เพราะว่าบ่มีเรื่องที่จำเป็นที่ต้องขึ้นเครื่องบินว่าซั่น ไปขึ้นเครื่องบินบาดนี้ อันบอสพอเพิ่นก็ ดูแลดีดีได้ดูแลดีนะคะ ลูกสาวเพิ่นก็คอยถามตลอดนะคะเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดนะคะเพิ่นก็นั่งกับหมอนอิงเนาะ หมอนอิงก็เป็นเอื้อยเอื้อยที่ดูแลน้องดีที่สุดนะคะเนาะตอนนี้เวลานี้ตั้งแต่ตอนเขามา แรกๆเพิ่นก็ว่าสิได้บ่น้อสิเป็นอยู่บ่น้อสิอันไหวอยู่บ่น้อนะคะหมอนอิงเป็นครูมาเป็นครูมาสอนอนุบาลมาก็เรียนครูมาพร้อมนะคะ อย่าลืมนะครับ ครูเนี่ยเขาจะมีวิชา จิตวิทยาเนาะค่ะเขาเจ้าสิเรียนมาเป็นวิชาบังคับ พอหมอนอิงมาหมอนอิงก็ว่าเฮ็ดได้รับเฮ็ดได้เบิดนะครับแม่น้อยก็วิตกกังวลอยู่ว่าหมอนอิงสิเข้ากับเขาเจ้าได้บ่เขาเจ้าติดดินหลายหมอนอิงก็ว่าได้อยู่ได้อยู่ก็ทดลองเบิ่งหลายคนก็ FC หลายคนก็ กังวลอยู่แต่ปรากฏว่าณตอนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มาเป็นจังได๋นะทุกท่าน หมอนอิงได้เฮ็ดได้บ่สุดยอดเนาะเฮ็ดได้สุดยอด สุดยอดจริงๆนะคะ เป็นคนติดตามดูแลดีที่สุดนะคะณตอนนี้เวลานี้เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่ นะเป็นทั้งผู้ติดตาม นะคะให้ความฮักความให้อีหลาหลายหลายเห็นหลายครั้งที่ หมอนอิงสละส่วนตัวมื้อนั้นปอแดงเห็น ฝนตกลิ้นนะฝนตกมาหมอนอิงใส่หมวกอยู่เลี้ยวไปเบิ่งน้องอุ๋งอิงบ่มีหมวกหมอนอิงถอดหมวกเลยไปใส่หัวให้น้องทั้งที่ตัวเองก็เปียกฝนนะคะนี่ความฮักความแพงที่หมอนอิงมีต่ออีหลาอุ๋งอิงให้เฮานะคะแล้วก็กางร่มให้อีหลาตลอดนะคะ เห็นมาตลอดเนาะตั้งแต่ตอนเอาพัดลมไปอีหลาพัดอีหลายันอีหลาร้อนนะคะดูแลมาตลอดนี่ล่ะเห็นไหมคะ เวลาผ่านมาเราเห็นเราโอ้สุดยอดจริงๆนะคะความดีหมอนอิงเป็นพี่สาวที่ดีมากๆนะคะ ติดตามอีหลาตลอดเลย มื้อนี้คือกันนะคะมื้อนี้น้องอุ๋งอิงกับหมอนอิงขึ้นเครื่องบินไปก็ดูแลตลอดเลยนะคะดูแลอีหลาตลอดนะคะติดตามอีหลาตลอดตลอดเห็นแล้วประทับใจในความดีของหมอนอิงมากๆเลยนะคะ สมแล้วที่แม่น้อยให้รางวัลหมอนอิงนะคะ รางวัลแม่น้อยให้รางวัล ทองหนักบาทหนึ่งเงิน10,000หมอนอิงก็ขอบคุณแม่น้อยหลายหลายนะคะเปรียบเหมือนพ่อเหมือนแม่มาอยู่นำครอบครัวรถตู้นำกันครอบครัวด้วยกันไปนำกันกินนำกันนอนนำกันเนาะนะคะแม่น้อยเราก็เป็นคนจบคนดีนะคะเราเบิ่งไผดีไผบ่ดีเราก็เบิ่งอยู่นะคะเราให้มีความมีน้ำใจหลายอยู่นะคะ น้องอิงพอลงจากเครื่องบินบานลงจากเครื่องบินเนาะน้องหมอนอิงก็บ่เคยขึ้นเครื่องบินนะครั้งแรกเป็นครั้งแรกเลยแต่ว่าน้องอิงเคยขึ้นเครื่องนึงเครื่องนึงก็มานานแล้ว ขึ้นมาปะกะ พอโจปะกะถามเป็นได ลูกเป็นไดไหวบ่โอ้ยเพิ่นว่าใจสิขาดเพิ่นว่าใจสิขาดเพิ่นว่า อันย้านมันตกเพิ่นว่าย้านเครื่องบินมันตกเวลามันตกหลุมอากาศมันก็สิวบลงเนาะวบลงเพิ่นก็ตกใจแล้วเวลามันขึ้นมันเจิดขึ้นจังซี่ก็มันก็หูอื้อแม่นบ่คะหูอื้อปานใดก็เคยขึ้นอยู่ปานใดก็ยังเคยขึ้นแต่แรกขึ้นใหม่ๆก็ย้านอยู่แต่ตอนหลังมาก็ สิ้นไปก็สิติดใจนะคะขึ้นตลอดนะคะบ่ขึ้นรถทัวร์เลยเพราะรถทัวร์มันการเดินทางมันไกลนะคะต่อไปอีหลาน้อยก็สิติดใจราคาขึ้นเครื่องแล้วค่ะแต่ว่าตอนขากลับนี่เขาเจ้าสิรถมาส่งนะคะเวิร์กพอยต์เพิ่นสตูดิโอเขาเจ้ารถมาส่งหม่องแสดงโคราชมื้อแลงแสดงอยู่โคราชอีกคือเก่านะคะ นี่ล่ะว่าเว้าถึงหมอนอิงนะคะความดีของหมอนอิงที่เฮาเห็นประจักษ์ชัดเจนชัดแจ้งว่าความดีของน้องฮักน้องแพงน้องปานใดนะคะ น้องหมอนอิงฮักอีหลาอุ๋งอิงแบบใดอย่างไรฮักความผูกพัน กินอยู่นำกันนอนนำกันนะคะความฮักความแพงเอื้อยดูแลน้องนะคะ เฮาก็เลยดีใจนะคะไว้วางใจเนาะเห็นอีหลาหมอนอิงฮักอีหลาอุ๋งอิงหลายนะคะมื้อนี้คือกันนะคะค่อยเป็นพี่เลี้ยงค่อยเป็นผู้ติดตามค่อยเป็นเอื้อยที่ดูแลน้องนะคะ และอีหลาอุ๋งอิ๋งกะนะคะไปเข้ารายการนะคะรายการค้นหาหมอลำไอดอลนะคะคาดว่าเดือนสิงหาเนาะเพิ่นเขาเจ้าสิ on air ให้เฮาเบิ่งนะคะ ออกอากาศให้เฮาเบิ่งเฮาก็ค่อยเบิ่งว่าสิออกมื้อใด ตอนใดเวลาใดเนาะแต่เพิ่นยังบ่เปิดเผยนะคะ เพิ่นก็ใส่ชุดสีแดงนะคะก็พอเพิ่นสีแดงนำ สีชมพูนำนะคะก็ไปแต่งตัวในห้องแต่งตัวอยู่นะคะแต่งตัวแล้วน้องหมอนอิงก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่นะคะมาพูดถึงหมอนอิงนะคะพี่สาวที่แสนดีแสนสวยของอีหลาอุ๋งอิง นะคะตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เราประทับใจมากๆในความดีของหมอนอิง เป็นครูเขาย่อมเขาดูแลเด็กมานะคะเด็กอนุบาลเด็กประถมเขาดูมากเขามีจิตวิทยาในการดูแลคนนะคะหลายคนมองข้ามว่าจะทำได้เหรอจะไหวเหรอแต่ปรากฏว่าเวลาผ่านมา โอ้ได้ใจ FC มากๆเลยนะคะนี่แหละความดีของหมอนอิงนะคะก็ขอบคุณหลายค่ะทุกท่านที่เขามาเป็นแรงใจกับประเด็นชาแนลนะมาฟังประเด็นว่าถึงความดีของหมอนอิงแล้วก็ว่าถึงความว่าถึง น้องอุ๋งอิงเดินทางไปกรุงเทพขึ้นเครื่องบินนะคะ กับผ่านลุล่วงด้วยดีนะคะบ่มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นประเด็นก็ห่วงย่านน้องวินเครื่องบินย่านน้องอ้วกนะคะแต่บ่เป็นหยังนะคะขอกำลังใจด้วยค่ะทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะขอขอบคุณคลิปนะคะวิดีโอของสาวน้อยเป็นแพทย์นะคะที่ของบอโจเพิ่นถ่ายเนาะถ่ายให้เฮาเบิ่งว่า ในการเดินทางไปขึ้นเครื่องบินแบบใดอย่างไรนะคะก็เอามาให้ทุกท่านได้เบิ่งว่าการดูแลของหมอนอิงดูแลน้องอุ๋งอิงแบบใดอย่างไรก็เอามาให้ทุกท่านได้เบิ่งนะคะขอบคุณหลายๆค่ะทุกท่านนะคะ